เคยเข้ามาไหมครับ
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกในชีวิต อยู่มา9 ปีเพิ่งเข้ามาครั้งแรก
เพื่อจะทำพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เป็น แหล่งเรียนรู้ในเรื่องของด้านวัฒนธรรมไทย
สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคือความร่วมมือหรือน้ำใจจากคนในตำบลหนองบัวที่จะมาร่วมกันสร้างตัวนี้ให้เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นแหล่งตัวแทนของการเรียนรู้ของคนในชุมชน แล้วก็คนนอกชุมชนจะได้มาเห็นว่า
คนหนองบัวก็ต้องมีความภูมิใจ
ครับ
เพราะเรามี บรรพบุรุษหรือว่า เกจิอาจารย์ดังๆนะ
จะเห็นได้ว่าทางการมีส่วนร่วมภาคประชาชนนั้นก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จ
ศิลปวัฒนธรรมเป็นวิถีชีวิตที่ชุมชนและท้องถิ่นได้สร้างสรรค์ขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิต รวมทั้งใช้ป้องกัน แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่คนในชุมชน ชุมชนตำบลหนองบัวเป็นชุมชนเก่าแก่ มีหนองน้ำขนาดใหญ่ มีดอกบัวขึ้นมากมาย ทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมา เห็นและเรียกชุมชนแห่งนี้ว่า บ้านหนองบัว ต่อมามีผู้คนมาตั้งบ้านเรือนเพิ่มมากขึ้น จึงกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ จากบันทึกของหลวงปู่ยิ้มได้กล่าวว่า ตำบลหนองบัวเป็นตำบลที่มีเจ้านายและข้าราชการผู้ใหญ่มาเยี่ยมเยียนเสมอ
สังฆังสารนังคัจฉามิ
เนื่องจากพ่อเฒ่ายิ้มเป็นอาจารย์ชื่อดังเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง กิตติศัพท์ของท่านเลื่องลือไปหลายหัวเมือง
อ่านสังเทพยุดาเจ้า
ด้วยความผูกพันที่เหนียวแน่นของชาวบ้านที่อาศัยเป็นชุมชนกันยาวนาน และได้ช่วยกันอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมไว้มากมาย อาทิ ประเพณีสงกรานต์ ลอยกระทง โกนจุก โกนผมไฟ งานศพ ร้อยพรรษา และประเพณีต่างๆมากมายที่รักษาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
ณสถานที่ อันเป็นมงคล ณอารามแห่งนี้ เป็นสหายในการบุญ ทานละไมกุศล
ปีพ.ศ. 2498 ในสมัยหลวงปู่เหรียญ เจ้าอาวาสวัดศรีอุปรารามสมัยนั้น ได้เล็งเห็นความสำคัญของโบราณวัตถุและเครื่องใช้เก่าแก่ต่างๆ ที่ทั้งคนนำมาถวายและเป็นทรัพย์สินในชุมชนเอง มารวบรวมและจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้น ที่โรงเรียนวัดศรีอุปราราม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กนักเรียนและคนในชุมชน โดยใช้ห้องมุกของอาคารวินิตพิทยาคารเป็นห้องเก็บรักษาในระยะแรก ต่อมาเกิดความไม่ปลอดภัยและห้องคับแคบเกินไป หลวงปู่เหรียญจึงปิดห้องพิพิธภัณฑ์และไม่อนุญาตให้เข้าชมอีกเลย
อันเนี้ยตอนแรกนะสมัยแรกนะที่ ก็อยู่ตรงนี้แหละฮะอยู่ชั้นล่างเนี่ยแต่ทีนี้ว่าไม่มีการควบคุม
ครับ
โดยคณะกรรมการอะไรเลยก็ปล่อยให้มัน
ครับ
อยู่ตาม มีตามเกิดเนี่ยนะฮะทีนี้ว่าเขามีพวกที่มิจฉาชีพมาแอบเอาพวก
ครับ
เครื่องไร้ค่าของวัตถุโบราณต่างๆเนี่ยเอาไปขายเยอะ
จนกระทั่งปี 2540 คณะกรรมการวัดได้มีแนวคิดฟื้นฟูพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาอีกครั้ง จึงได้สำรวจโบราณวัตถุและเครื่องใช้ที่หลวงปู่เก็บสะสมไว้ให้เป็นหมวดหมู่ และเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมอีกครั้ง เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2542 ซึ่งตรงกับช่วงงานประจำปีหลวงปู่เหรียญและเปิดให้ชมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มีศูนย์วัฒนธรรม ซึ่งเป็นความหวังของคนหนองบัวนะคะ อยากให้ตรงนี้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ อยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
วันนี้เรานำสมาชิกมา พัฒนาในเรื่องของวัด
อืม
เพื่อที่จะทำตรงนี้เป็น ศูนย์ วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลหนองบัว
ครับ
ซึ่งเราได้งบประมาณมาจากผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะจัดเตรียมเพื่อจะทำพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เป็น แหล่งเรียนรู้ในเรื่องของด้านวัฒนธรรมไทย
อืม
ไหน อีกตัวนึงค่ะ ใส่ได้ไหม
โทษอาจารย์
เชิญดู ตอนนี้ต้องหลวงพ่อเรียนเขานั่ง
ดู
สมัย
ต้องเสี่ยงเงินด้วยนะ
ผมเด็กๆอ่ะ เขานั่งตากแดดไม้เท้าอันอยู่หน้าตึกเล็กอ่ะ ยังอยู่ มันก็เขียนบอกว่าอะไรเป็นอะไร
ท่านนายกก็ได้แสดงวิสัยทัศน์ได้ว่าอยากจะอนุรักษ์ไว้นะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะให้ชนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้เห็นว่าในอดีตวัดที่นี่เป็นยังไงบ้างค่ะแล้วก็
ครับถาม
สิ่งแปลกๆยังคงอยู่ไว้ที่นี่หลายๆอย่าง เพิ่งเคยเห็นเครื่องปั่นไข่แดงวันนี้ค่ะ ว่าของภูมิปัญญาชาวบ้านเขาทำไว้ยังไงในอดีต ถือว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากๆนะคะ ที่สามารถอนุรักษ์ไว้ได้ขนาดนี้ในระยะเวลาเป็นร้อยปี แต่ของยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะดังนั้นคนที่จะได้รับการสนับสนุนให้ก้าวออกมามากกว่านี้คือสามารถนำโชว์ให้กับบุคคลภายนอกรู้ว่าที่นี่มีอะไรดีบ้าง แล้วก็สมัยเด็กๆเขาทำอะไรกันบ้าง ซึ่งตอนนี้อายุ 40 ยังไม่เคยเห็นของพวกนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุน แล้วก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ให้กับชาวบ้านได้เห็นต่อไปในอนาคตค่ะ
ตัวหนังสือมันลบแล้วมั้งเนี่ยดินสอนี่ไง นี่ไงตัวหนังสือลบแล้ว เนี่ยมี เขียนนั้น ตัวหนังสือลบแล้ว
หนังสือเก่าหรืออะไรใบลาน
นี่ เก่าทั้งหมด
ใบลานเก้า
ใบลานเป็นใบลานเลยแหละเนี้ย
เขาไม่ได้ใช้ อ๋อ
หมายเอามีดมาตัด
ใบลานเก้าเลย
ต้องใช้
เป็นอะไรฮะเป็นคัมภีร์หรือเปล่า
คัมภีร์ สื่อใบลานสื่อ
เอาไปที่ไหนครับนี่จะเอาไปที่ไหนกัน
เนี่ย นี่ไม่เอาค่ะเอาไว้
อันนี้รวมไว้แล้วเดี๋ยวก็จะเก็บเข้าที่ให้ดี
เดี๋ยวเอามีดมาตัด
อ๋อไม่ได้เอาไปทิ้งใช่ไหมเก็บเข้าที่ใช่ไหม
ไม่ได้ทิ้งอ่ะไม่ได้ทิ้ง
กิจกรรมที่เราดำเนินการนะคะเรามีการประชุมปรึกษาหารือกันก่อนวางแผนในเรื่องของการดำเนินการของศูนย์บูรณาการวัฒนธรรมของตำบลหนองบัวนะคะโดยหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือเทศบาลและก็อบต.รวมทั้งหน่วยของโรงเรียนและก็ชุมชนผู้นำองค์กรในชุมชนเนี่ยก็ ให้การสนับสนุนรวมทั้งวัฒนธรรมอำเภอวัฒนธรรมจังหวัดอย่างวันนี้เราวางแผนกิจกรรมไปแล้วว่าเราจะดำเนินการพัฒนา ในคลังสมอง ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ของวัดโดยแต่เดิมนั้นเราอยู่ที่โรงเรียนวัดศรีกลารามนะคะสถานที่นี้มันเป็นสถานที่ที่เหมาะสมและจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ยั่งยืนตลอดชีวิตเพราะว่าพิพิธภัณฑ์ พื้นบ้านที่เราจะนำมาจัดทำใหม่เนี่ยจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนในชุมชน ของตำบลหนองบัวนะคะได้ภาคภูมิใจได้ตระหนักถึงว่าเป็นแหล่งอารยธรรมของเขา
จากการรวมตัวในชุมชนหนองบัว และได้จัดตั้งคณะกรรมการวัฒนธรรมในชุมชนขึ้น มีการจัดประชุมแบ่งกรรมการทำงานออกเป็นฝ่ายต่างๆ เพื่อให้กิจกรรมวัฒนธรรมชุมชนดำเนินขึ้นเป็นรูปเป็นร่าง และได้ช่วยกันปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ขึ้นใหม่
เจออะไรบ้างเลยครับ อืม
หุ่นนะคะ
ปวกดินหุ่น
อืม
ขึ้นเพิ่งขึ้นใหม่ๆ
นะฮะ
นี่ขึ้นตรงนี้นี่ เนี่ย ต้องขึ้นข้างในนี้หมดเลยนี่เป็นหุ่น
ไงครับทำงานวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้ดีจะช่วยวัด
อืม
ชอบมาก
เป็นกิจกรรมของวัดหรือของชุมชนเราเลย
ของชุมชนนะคะ
อื
ของอสมด้วยอปปรด้วยแล้วก็
ม อืม
ชุมชนด้วยช่วยวัดคือเราเป็นคนในหมู่หนองบัว
ครับ
ก็ช่วยวัดอยู่แล้ว
คิดว่าจะได้อะไรบ้างจากที่เราช่วยวันนี้
ไม่ได้คิดอะไรเลยคิด
ไม่ใช่ชุมชนจะได้อะไรบ้างจากที่เราช่วยวันนี้
ไม่เราอยากจะให้บ้านเราสวยงามใช่ไหมคะแล้วคราวนี้อันนี้ห้องนี้ใครจะทำตึกนี้ใครจะทำเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็อยากจะให้บ้านเรานี่เรียบร้อยสะอาด ถึงพัฒนากันมาทำแล้วก็
อืม
จะแลสวยงามดี
อืม
แพะดูตรงนี้นี่มันหุ่นขึ้นเอาเฉดได้มาฉีด
ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ก็คิดไปว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นในเรื่องของวิถีชีวิตของชาวบ้านในตำบลหนองบัวทั้งหมด ส่วนข้างบนนั้นก็จะเป็นในเรื่องของหลวงปู่ทั้งสององค์ คือ บุคคลที่มีประโยชน์กับชุมชนเราแล้วก็
จนสำเร็จลุร่วง เพื่อจัดตั้งเป็น ศูนย์วัฒนธรรมตำบลหนองบัว เพื่อเป็นสายใยเชื่อมความรักสามัคคี และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ของท้องถิ่นให้ยืนยาวสืบไป